ที่สายตืด
อี ดีเอ็ม
โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างฉับไวมากเลยอารมณ์มันฟุบเลย
อืม ปรึบเลยปรึบปรึบ อืม
นะแน่นอนครับ WATERZONIC ฮะ งานใหญ่ส่งท้ายปี ให้คุณผู้ชมดูภาพที่ทางทีมงานได้จัดเตรียมให้หน่อย คือโครงสร้างของงานเนี่ยมันประมาณนี้เหมือนกับว่าเป็นเป็นเมืองใต้น้ำใช่ไหมเหมือนแอตแลนติสอะ
ค่ะ
จ้ะ
ที่หายไป
อือหือ
และสุดท้ายก็โผล่ขึ้นมากลางมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่ง
โอ
เป็นยัง้ไงที่มาของงานและที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเวที
อืม
จะเป็นเวทีที่ไม่ใช่เบเบนะฮะ เหมือนกับเป็น city หรือว่าเมืองที่ผุดขึ้นมา
อืม
อืม
อยู่กลางน้ำ เห็นไหมนี่คือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น และจะบอกว่าเวทีที่จะเกิดขึ้นที่สนามกีฬานะครับเมืองทอง เอส ซี เอส ซี จี นะ
อืม
นะฮะจะอย่างนี้เลย จะอย่าง
โอ้
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นี้เลยจะอย่างนี้เลยครับที่เอส
นี่
ซี จี Stadium
เขาบอกว่ารูปแบบเวทีเป็นแบบ twist ป่ะ twist ผืนน้ำนะคะ แล้วก็เมืองใต้น้ำ
อืม
คือที่อย่างที่วูดดี้บอกว่าขึ้นมาแบบบนผืนดินอะผสมตึกแบบใจกลางเมืองมหานครนะคะ
จ้ะ
ฮะ
แล้วมีการเพิ่มน้ำตกบนฉากให้สมชื่อของ Water City
ดูดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดภาพแคบนิดนึง จะมีเหมือนกับนี่
โอ้ยแต่แล้วที่
บนเวทีจะมีอย่างนี้ คุณคิดดูสองฝั่งอลังไหม
ทีลอซูมีน้ำตกทีลอซู
งานทีลอซูก็มาเออ่
ใช
ฉันไม่ต้องไปไกลแล้วจะไปอยู่ตรงนั้น
นี่ แล้วเขาบอกว่าน้ำตกเนี่ยสูง แปด เมตรเลยนะ
แปดเมตร
เออ
แปด เมตรอะแล้วก็มีน้ำพุด้วยคือ
โอ้ย
รับประกันเลย เขาบอกรับประกันเลยว่าคุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ มีการได้วาง mechanic เนี่ยของน้ำไว้รอบสนามเลยนะคะ
นี่ไง อลังการมันแน่นอนนะครับ งานนี้ทุกคนตื่นเต้นที่จะไปงาน WATERZONIC ดี เจ ระดับโลกมาหมดนะครับอันนี้คือขอบอกเลยว่า
ตายตาย
WATERZONIC คนหน้าตาดีที่สุดไปงานนี้
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
บอดอไปมาตั้งแต่ปีแรกบอกเลยว่า เฮ้ยทำไมคนเด็กน่ารักเยอะมากอะงานเนี้ย
โอเคงั้นปีนี้ป้าต้องออกจากผอบ
ป้าต้องไปเลยต้องเปิดซิงงานนี้ป้า
ป้า ป้าต้องเปิดผอบแล้วออกไปแน่นอนสองวันนะคะศุกร์ที่สามสิบกันยาแล้วก็หนึ่งตุลาคมนะคะ
ดูดิ นี่
เอส ซี จี Stadium เมืองทองธานีค่ะซื้อบัตรที่เว็บไซต์ waterzonic ดอท คอม นะคะหรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ได้ ป้าจะต้องแต่งตัวมีเรื่อมเรื่อมระยิบระยิบระยิบเป็นเงือก
อ่า อืม
เงือกแล้วก็เดินไปแบบงาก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 เข้างานฮะ
ไม่ใช่ไปหลับนะ ห้ามไปหลับนะป้า
ป้าไม่หลับป้าจะไปตรงน้ำตกทีเราสูนั้นเลย
ฝากไว้หน่อยนะครับ watersonic ดอท คอม เข้าไปซื้อบัตรด่วนเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับคุณผู้ชมประมาณ สอง อาทิตย์ WOODY confirm ว่าปีนี้ไป สอง วันแน่นอนครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็จะไปทุกโซนเลยเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศในการเที่ยวบ้าง
วอดแล้วเขาตื้ออย่างนี้ตลอดคืนเลยเหรอเขามีช่วงแบบว่า
โอ้ยทั้งคืน
in the morning when I wake อย่างนี้ป่ะมีป่ะ
ไม่นะ เพลงเก่ามากนะอ้นนะอ้นไม่ควรร้องเลยเพลงเมื่อกี้นี้
ตื้อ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 
Now forever stay with me forever
มีป่ะมีป่ะไม่มีเหรอ
<laughs> Broken hearted
เออ
woman หรือ lady
Broken Heart Woman ชอบมาก
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่